วันนี้พี่จิ๊บมีเรื่องการทำงานมาเล่าให้ฟังจ้ะ ที่คาสิโนเนี่ย ตำแหน่งดีลเลอร์เขาจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทจ้ะ ก็จะมี full time part time และก็ on call พี่จิ๊บเองเป็น full time ค่ะ พองานตารางก็จะตายตัววันละ 8 ชั่วโมง เข้าออกงานตามเวลาที่กำหนดเลย แต่บอกตรงๆว่าไม่ค่อยได้ทำครบหรอกนะ เฉลี่ยจริงๆ อยู่แค่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงเอง เพราะที่ทำงานเขาจะพยายามไม่ให้พนักงานทำ OT หรือทำเกินเวลา จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปพะนะ <laughs> แมนบอนี่ แถมเขายังมีระบบน่ารักน่ารักอีกอย่างเรียกว่า Early Out หรือว่า EO ก็คือถ้าวันไหนเราอยากเลิกงานก่อนเวลา ก็แค่กดลงชื่อในแอปเลย ดีลเลอร์ทุกคนต้องรู้จักคำนี้แน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าขอแล้วจะได้ทุกครั้งนะจ๊ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นลูกค้าจะเยอะหรือน้อย แล้วก็แล้วแต่หัวหน้างานจะเป็นคนพิจารณาอีกทีจ้า บางวันโต๊ะเต็ม คนเล่นแน่น พี่อยาก EO ยังไงก็ไม่ได้ แต่ถ้าวันไหนบรรยากาศเงียบๆ ลูกค้าน้อย โอกาสได้กลับไวสูงมาก บอกเลยว่าลุ้น EO เนี่ยบางทีลุ้นกว่าลุ้นไพ่บนโต๊ะอีกนะ <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตดีลเลอร์ ฟังดูง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนข้างนอกไม่ค่อยรู้เหมือนกันจ้า วันนี้ขอเมาส์แค่นี้ก่อนจ้าทำต้มยำปลาแซลมอนไว้หิวแล้วจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย